สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ มื้อนี้หมาเฮงสิพามากินส้มตำนะครับ เด้อ นี่ครับ นี่ครับส้มตำใส่กับหอยครับ ย่างแซ่บเลยครับนี่ครับ กินกับหมาเฮงเลยครับ เด้อ นี่ข้าวเหนียวครับ นี่หอยครับ หอยโข่งครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่หมาเฮงกำลังแกะอยู่นะครับ นี่หอยโข่งครับ นี่ครับ ส่วนนี้จะกินก็ได้บ่กินก็ได้ ส่วนนี้จะกินก็ได้บ่กินก็ได้ครับ แต่ว่าสำคัญคือหัวมันครับ หัวมันนี่มีตาครับ เอาออกครับ กินบ่ได้ มีตาครับ นี่ตามันครับ กินบ่ได้ครับ นี่ครับ เนี่ย จิ้มกับน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มนี่สุดยอดเลยครับ แซ่บครับพี่น้อง นี่ครับ สุดยอดครับ ข้าวเหนียวน้ำครับ ยังครับ ครับ นี่ตำบักหุ่งใส่หอยครับ อาหารอีสานบ้านเฮาแซ่บที่สุด นี่ครับบักหุ่งใส่หอย มาเด้อ มากินนำกันครับ ข้าวเหนียวครับ นี่หอยมหาเฮงไปหามา หอยโข่ง หอยทะเลครับ ย่างหลายเลยครับ ครับ นี่กำลังจะออกครับ เนี่ย กินเด็บสดๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ มึงเด้อพี่น้อง เอาหัวออกก่อน เอาตาออกก่อนเนี่ย เพราะว่าตานี่สำคัญครับ ตามันกินบ่ได้ นี่ครับ นี่ครับ กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อย่างแซ่บเลย นี่ ปั้นข้าวเหนียวครับ ส้มตำก็หอยครับ วันนี้ส้มตำเผ็ด ยังคักเลยครับ แต่ก็แซ่บสุดๆครับ มากินกับมหาเฮงเลยครับ เด้อ อาหารบ้านเฮา ปั้นข้าวเหนียว ถืกขิงครับ นี่ เนี่ยถือกิ้งกันคักเลยครับบักหอยกับส้มตำ ขอบคุณครับที่ติดตามเพจหมาเฮงครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ